ครับก็แจ้งว่า
มาแล้วค่ะมาแล้วบอกว่าถ้าช่างก็จัดเจนนะคะขอบคุณมากนะคะที่ได้บอกกล่าวกันเข้ามานะ
มาแล้ว เอาไปแลกกันที่มหาดไทยนะครับมท.1นี่สั่งการในจังหวัดภาคใต้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยและก็คลื่นลมแรงในปลายเดือนตุลาคมนี้ปลายเดือนต่อเรือนี่หยิบร่องแล้วกับปีรับไปต่อเจ้าต่อเรือนี่แหละ
ปลายเดือนนวดจำเอ็ดนะ
นะครับเคก็มาแล้วพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับเปิดเผยว่าจากการติดตามสภาพอากาศเนี่ยรวมกับกรมอุตุนิยมวิทยา พบว่าช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับปลายเดือนตุลาคมนี้อีทำไรก็ทำนะครับรองความกดอากาศต่ำที่พัดผ่านภาคกลางและก็ภาคตะวันออก
อืม
จะเคลื่อนลงมาพัดผ่านบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยนะครับการส่งผลในบริเวณภาคใต้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับนะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่
ค่ะ
กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับจึงแจ้งให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ ทริปเร่จังหวัดภาคใต้นะครับก็มีจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับประจวบคีรีขันธ์ด้วยก็เป็นที่บุกจังหวัดนะครับ เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยและก็แจ้งเตือนภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงตลอดจนจัดกำลังนะครับนะในเจ้าหน้าที่ในการสนธิกำลังทุกภาคส่วนในการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน สำหรับพื้นที่ที่ติดชายฝั่งทะเลนะครับและสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติให้ดูแลความปลอดภัยกำหนดมาตรการแจ้งเตือนพื้นที่โดยฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำชับนะครับสถานประกอบการโรงแรมแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวให้เพิ่มความระมัดระวังในช่วงที่มีคลื่นลมแรงนะครับนะ
อืม
เมื่อเกิดเหตุในพื้นที่ให้จัดชุดปฏิบัติการสนธิกำลัง รวมกับหน่วยทหารตำรวจมูลนิธินะครับอาสาต่างๆเนี่ยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะการตั้งโรงครัวพระราชทานการแจกถุงยางชีพการดูแลความปลอดภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนให้เข้าสู่ภาวะปกติครับ หากมีแนวโน้มรุนแรงในพื้นที่ใดให้อพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะครับไปยังที่ปลอดภัยหรือศูนย์พักพิงที่จัดไว้เพื่อควบคู่ไปกับมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับนะ
อืมค่ะ
เอานี่ปลายเดือนตุลาคมนะครับมท.1แกแจ้งเตือนออกมาครับพี่สาภัย